เจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เปลวเพลิงจะไม่เผาผลาญเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ไม่มีผู้ใดเหมือนพระเจ้าของเรา บ่มีผู้ใดค่ะ
ต้องเต้นด้วยเลยค่ะ
ส่งนำความฝันให้ลูกมีความหวังขึ้นมา พระเจ้าผู้เดียวที่ฟังคำเขาจากใจทุกครา เป็นความชื่นบานกำลังให้ลูกมีกำลังก้าวไป บ่มีผู้ใด มาทดแทนพระเจ้าของลูกอยากเดินในทางที่ถูกโปรดปกป้องคุ้มครองพ้องภัย ขอสารภาพว่าลูกรักพระองค์สุดใจ มอบจิตวิญญาณกายใจ ถวายองค์ผู้ทรง
เพลงพิเศษจริงๆนะครับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเพลงพิเศษที่ ต้องเป็น ผู้ที่พิเศษเช่นกันที่วันนี้ได้เข้ามาถึงจะได้ดูโชว์นี้นะอาเมนไหมอาเมนนะครับพี่น้องก็ใน ท่านต่อไปนะครับจะเป็นคำพยานนะครับท่านนี้ก็พิเศษเช่นกันเพราะว่าไม่ได้มาเป็นคำพยานบ่อยๆนะครับแต่วันนี้ ตบปากรับคำทันทีนะครับบอกว่าเดี๋ยวผมเป็นคำพยานให้เลยนะครับขอเชิญพี่ประมวลครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นลูกของพระเจ้านะครับก็วันนี้ก็ รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเราก็เชื่อพระเจ้ามานานครับ ผ่านสิ่งต่างๆนะครับ เรื่องที่เลวร้ายทุกคนหรือเรื่องสิ่งดีสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ผมว่าทุกคนในห้องนี้ก็เป็นเหมือนกับผมนะครับ ว่าจะผ่านอะไรมาเยอะก็ วันนี้ก็จะมาเป็นคำพยานนะครับ ว่า เราก็เป็นคำพยานต่อพระเจ้านะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ การใช้ชีวิตประจำวันของผมนะครับ ไม่ว่าเจอปัญหาอะไรต่างๆรอบข้าง ปัญหาไอ้ที่ถมเข้ามามากมายทั้งชีวิตของเราและก็ครอบครัวของเรานะครับ แม้กระทั่งเจ็บการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ทรงดูแล ไอ้คุ้มครองผมและก็ครอบครัวผมมาตลอดนะครับ ไม่มีสิ่งใดเลยที่พระเจ้าจะ ไม่ได้ทำให้เราแบบ ไม่เป็นไปตามที่เรากำหนดนะครับ ถึงจะมาช้าแต่พระเจ้าก็ทรงอวยพรอวยพรเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าเจอปัญหาต่างๆ หรืออะไรมา เราขอแค่เราอธิษฐานเชื่อพระเจ้าครับ เดี๋ยวพระเจ้าก็จะให้พระพรทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ หรือคนที่ทำธุรกิจก็ ก็น่าจะธุรกิจก็น่าจะดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับทุกคนที่ทำธุรกิจนะครับสำหรับคนที่ทำงานโรงงานก็ก็เหมือนผมคนหนึ่งนะครับ ทำงานโรงงานก็ ก็มีก็มีปากเสียงกันธรรมดานะครับ เพราะว่าคนเราร้อยพ่อพันแม่นะครับ คนทำโรงงานน่าจะรู้นะครับ ทั้ง กฎระเบียบหรือว่าการทำงานในโรงงาน ผมเคยคิดนะครับว่า เรามาทำงานหรือเรามาเรียนหนังสือนะครับ เราก็ คิดคิดอยู่ในใจนะครับ แล้วก็เจอเพื่อนร่วมงานแต่ละคนก็ ก็ก็อย่างที่ว่านะครับร้อยพ่อพันแม่มาเจอกัน บางครั้งเราก็เครียด บางครั้งคำพูดคำจาอะไรก็ เปรียบเหมือนแบบว่าให้เรายุแยงให้เราอยู่ไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ เราก็ เมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่อารมณ์ร้อนแบบ ถ้าหัวหน้าพูดมาหรือเพื่อนร่วมงานพูดมาแบบ ไอ้ไม่เข้าหูนะครับ ขอใช้คำแบบไม่สุภาพนะครับ ถ้าพูดมาใส่ปุ๊บเราก็จะใส่ทันทีเลยนะครับ เราก็จะสวนทันทีนะครับ ไอ้เราก็เลยกลับมาคิดย้อนหลังว่าสิ่งที่ผ่านมาเราทำไปได้ยังไงนะครับที่ก่อนที่เราจะมาเชื่อพระเจ้านะครับ ก็เลยให้พระเจ้า หนุนใจเราทุกวันนะครับ ให้พระเจ้าทรงนำเราสิ่งไหนที่ควรพูด สิ่งไหนที่ควรทำสิ่งไหนที่ ทำแล้วให้พระเจ้าเราภูมิใจแล้วก็ ทำไปนะครับ อธิษฐานไปทุกๆวัน เราจะได้ก้าวข้ามปัญหาต่างๆครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ให้ผมได้มาเป็นคำพยานในวันนี้ครับ ก็ จบคำพยานเท่านี้ครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ
ขอบคุณพระเจ้าครับ พระองค์บอกว่า เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ อ่าสิ่งเก่าๆก็จะล่วงเลยไปกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นอาเมนอาเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่ประมวลมากๆนะครับ พระองค์ก็ได้ส่งสถานการณ์มาให้เรานะครับผมเชื่ออย่างนั้นไม่ว่าที่พี่ ที่พี่มวลพูดเนาะร้อยพ่อพันแม่ เราเป็นลูกพระคริสต์ครับเราก็ต้องสำแดงความเป็นลูกพระคริสต์ออกไปเพื่อให้เขานั้นได้เห็น นะครับถึง พระสิริของพระองค์ผ่านจากทางตัวเรานะครับซึ่งเป็นพระพรมากๆนะครับ ท่านต่อไปนะครับสำหรับ วัน สบาโตวันนี้ที่จะเป็นเพลงพิเศษนะครับขอเชิญพี่โอปอครับ
ก็ กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมีเพลงพิเศษ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเรา แล้วก็ดูแลเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุข ยังไงเรามีพระองค์อยู่ตลอด
ไหลล้นภูเขาและทะเล ความรักพระองค์เทมาที่ฉัน และฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความ และทุกวันฉันจะชูมือ และฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์เทลง มา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ไหลล้นภูเขาและทะเลความรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือ และฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์เทลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น ตลอดไป
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพี่โอปอล ด้วย พี่โอปอก็เป็นสมาชิกอีกหนึ่งท่านนะครับที่ถ้าทุกๆท่านได้เห็นตั้งแต่ที่พี่โอปอได้เข้ามานะครับพี่โอปอได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เห็นได้ชัดนะครับเกิดผลขอบคุณพระเจ้ามากๆครับขอพระเจ้าอวยพรพี่โอปอมากๆครับ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดนะครับในทุกๆสิ่งที่เราทำเราทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดไม่ว่าจะด้วยการสรรเสริญการนมัสการ นะครับรวมถึงในวันสะบาโตนะครับพระองค์นั้น ได้ มีความประสงค์ที่อยากจะให้พี่น้องของเราได้เติบโต ทางฝ่ายจิตวิญญาณเพราะพระองค์นั้นพระเยซูเคยมีกล่าวไว้ว่าเราจะรับประทานเพียงอาหารอย่างเดียว ก็หาไม่ได้เราต้อง รับประทานอาหารนะครับ